คนปิดจ็อบแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูลุงนะครับ ลุงปิดจ็อบแล้วนะครับ ฝนมาพอดีนะเมื่อกี้เนี่ย กี้ฝนมาพอดีนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวเราไปดูกัน ลุงปิดจ็อบแล้ว ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว จัดหนักนะครับ จัดหนักจัดเต็ม ดูฝน ตกนิดเดียวนะครับเนี่ย ตกเพราะถนนไล่ เดี๋ยวเราไปเช็คคิวนะครับ ว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราลองไปเช็คคิวดูนะครับ จะขั้นได้ สองคัน จบแล้วนะครับ
ซ้ำสามละ
4 โมง 10 นาที 4 โมง
เพราะบินมันมีแต่เก่าเก่า
ฮะ
บินมันมีแต่เก่าเก่า
อ๋อ
<laughs> ต้องอีกสามนะ พอมันไปที่มันตัดเป็นรถแถมไปเลยเด้อ
ธรรมะแลนมาเตะ
แล้ว
แถมรถหนึ่งบ่ อ๋อแถมสาม
มันเลยมีเก่าเก่า
ก็ดีแล้วเนี่ยเต็มเนี่ยเนาะ
ผมอ่านว่าจะเอาบนน้องนี่แหละ
อ่า
ผมย่านน้ำขังนะแต่ว่าผมบอกกับลุงพลว่า
อ่า
มันเลยคุยผมมองกับย่าว่าแต่ว่ามันนี้เป็นน้องผมอยากเอาใส่ไปให้เรา
แล้วมันขังเนาะ
ครับผม อันนี้ว่าถมดินได้ไหมมันนี่คือขังสิว่านะ ผู้ท่วงนะ ผมก็เลยว่าเอาใส่หนีซะผมว่า
นี่นะครับเดี๋ยวจะใส่จุดนี้นะครับ
แล้วเอาใส่ บัดนี้เราไปไล่เอานะสิไล่แบบใดไล่แบบใด
สามคันสุดท้ายนะครับสามคันสุดท้าย จบแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับสวยงามมากนะครับ ยกระดับที่นานะครับ ลุงก็ไล่ระดับอยู่นะครับ ตรงนี้เต็มหมดแล้วนะครับเต็มหมดแล้วตรงนู้นก็เต็มหมดแล้วสวยงามมากนะครับถมที่แล้วสวยมาก ตามเที่ยวสุดท้ายนะครับ เหลือสองนะครับคันนี้ไปแล้วก็เหลือสอง นะครับแนวเขตจะอยู่แถวต้นมะม่วงนะครับก็จะเลยต้นมะม่วงมานิดนึงนะครับที่ถมเต็มแล้วนะครับ แนวระดับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้อัปเดตทั้งวันนะครับอัปเดตสถานการณ์ล่าสุด กับการถมที่ โครงการนะครับโครงการวิภาวิลเลจนะครับเห็นป้าแตนพูดนะครับ นี่นะครับ โครงการล่าสุดอ้าวมาอีกคันหนึ่งแล้ว คันนี้มาก็จะเหลือคันสุดท้ายนะครับ คันนี้ก็จบอีกคันหนึ่งครับคันนี้ไม่ใช่นะครับคันนี้เป็นรองสุดท้าย จบแล้วนะครับจบแล้ว ตรงนี้ก็เหลือไว้นะครับเดี๋ยวลุงว่าจะถมต่อหรือว่ายังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็ยังไม่เต็มนะครับ เต็มเฉพาะเต็มแนวนี้นะครับ เดี๋ยวเที่ยวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะอยู่กันจนจบเลยนะครับอยู่กันจนจบเลยอีกเที่ยวหนึ่ง อ๋อเหลือสองเหลือสอง ดูลุงทำงานไปนะครับ ดูลุงทำงานไปเดี๋ยวจะอัปเดตสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ skill การ โยกใบมีดนะครับ ก็ต้องสับขึ้นสับลงตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวเอ็มเดินพาดูครับ เดี๋ยวเดินพาสำรวจรอบๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เต็มหมดแล้วนะครับ บริเวณแนวต้นไผ่ นี่รอบข้างนะครับ พาเดินดูนะครับ นี่ก็ถึงแนวเสาปูนนะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ตอนท้ายๆแล้วรถท้ายๆน่าจะรถรองบ๊วยนะครับรถนี้ รถรองบ๊วยแล้ว รถบ๊วยหรือว่ารองบ๊วยนะครับ น่าจะ100%เต็มนะครับ100%เต็มนะครับ เดี๋ยวเอ็มให้ดูภาพรวมนะครับ ภาพรวมกว้างๆนะครับ นี่นะครับ ให้ดูภาพมุมกว้างเลยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศมุมกว้างนะครับเดี๋ยวให้ดูมุมกว้างๆนะครับ ให้ดูหลายๆมุมเลยนะครับ สวยงามมากนะครับถมที่ขึ้นแล้ว สูงเลยครับสูงมาก โอเคนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับใครมีประเด็นอะไร สงสัยอยากจะซักถามก็คอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ